ครับผม
เริ่มเลยนะ มาคะกับวันนี้เนาะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆก็มาร่วมงานก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ คือ ดีใจที่แบบเป็นตัวแทนของบัสแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการทำบุญด้วยครับในโครงการเติมโปรเจกต์ครับ
มีการตื่นเต้นหรือเตรียมตัวยังไงบ้างไหมเพราะเราต้องแบบลงสนามเลยนะวันเนี้ย
จริงๆก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่า นับว่าเป็นการออกงาน เดี่ยว
แรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ออกงานเดี่ยวครั้งแรก
ใช่ครับแล้วก็เป็นตัวแทนบัสครับแต่ว่าแบบก็ ปกติมีเพื่อนๆช่วยไงครับแล้วก็ วันนี้ออกงานคนเดียวก็ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
เอ้ยแต่กำลังใจมาเต็ม
ใช่กำลังใจมาเยอะมากเลยครับใช่
แล้วเตรียมทำขนมอะไรยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ขึ้นไปโชว์มาเนาะ
ใช่ครับก็ทำขนมครับ
อืม
เตรียมอะไรมาบ้างเหรอครับ
เออเราแบบได้เตรียมตัวไหม
จริงๆไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามี professional เตรียมสอนผมอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยแบบอ๋อเราก็แบบปล่อยใจแล้วก็โล่งอกเลย ครับผม
ไอ้อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ามาร์คไปเดินทัวร์มาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
มาไปเดินทัวร์มาครับจริงๆก็ไปทั่วเลยครับ แบบไปทั่วจริงๆแล้วก็ คือจริงๆก็ไล่ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงแบบ lobster เลยฝั่งนู้นครับ ก็ จริงได้กินของอร่อยเยอะๆอยู่ครับ ครบเลยวันนี้
เออสมกับที่ตื่นเช้า
ใช่ ใช่ครับวันนี้คุ้มมากที่ตื่นเช้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมกินอาหารไม่พอครับวันนี้กินอาหารพอมากครับ
อืม
ใช่วันนี้ผมกินดีอยู่ดีมาก
วันนี้เราได้ skill ใหม่เพิ่มมาเนาะเป็น skill ทำอาหาร
ใช่แล้วครับ
เป็นแบบครั้งแรกที่เราได้แบบลงมือทำอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะกลับไปแบบเพิ่มประสบการณ์ใช่ไหม
ครับจริงๆถ้าคิดว่าถ้ามีเวลาก็ อาจจะกลับไป ลองทำขนมดูครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนทำวันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับแล้วแบบ มันเป็นการทำอะไรใหม่ๆแล้ว เราได้ explore จริงๆรู้สึกว่ามันคล้ายแบบมันก็เป็น art ชนิดหนึงเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออสนุกดีที่ได้ทำ
โดยปกติแล้วเราแบบว่าเคยทำแบบว่าอาหารคาวอาหารหวานอะไรพวกนี้ไหม
เคยทำบ้างครับที่ทำง่ายๆครับแต่ว่า จริงๆรู้สึกว่าวันนี้ที่ทำนี่คือยากสุดที่ผมเคยทำมาแล้ว
ยากที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ตัดโมกับตัดกล้วยอะไรยากกว่ากัน
ตัดกล้วยครับ ใช่ครับ
มันทำไมมันถึงยากกว่า
ผมรู้สึกว่าผมตัดโมบ่อยกว่า
เออ
ครับแล้วก็ แต่เอาจริงๆตัดกล้วยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าทำได้ครับ
แต่ว่าตื่นเต้นป่ะแอบมือส่งมือสั่นอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่ากลัว กลัวแบบทำ
จะทำให้สวย
ใช่วันนี้มีกำลังใจมาดูเยอะเลยครับ
เราเป็นแบบ Mister Perfect หรือเปล่าแบบว่าเราต้องทำให้เป๊ะๆอะไรอย่างงี้
ผมก็โอ้โหก็อยากทำให้มัน perfect ครับแต่ไม่รู้มันออกมา perfect หรือเปล่า
แต่อร่อยใช่ไหมคะ
แต่ว่าทำด้วยใจครับอร่อยมั้งครับ
แล้วเดี๋ยวกลับไปทำ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เหรอครับอันนี้ต้องถาม BS แล้วแหละว่าเขาให้ผมเท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่ะแต่เราที่เราชิมของมือตัวเอง
คิดว่าอร่อยนะครับแต่ว่าอาจจะอร่อยที่สูตรเขาครับอาจจะไม่ได้อร่อยที่ผมทำแต่ว่าผมทำด้วยใจผมมั่นใจว่าสวยครับ
เสียงดูอ่อยนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วแบบไปหัดลองทำขนมนี่จะให้ใครชิมดี
โอ้โห รู้สึกว่าให้ พี่ยงครับ
<laughs> daddy เลยเหรอ
ใช่ครับ daddy ต้องลองเป็นคนแรก
เมนูอะไรคะ
นี่เลยครับ B1 B2 ครับ
เมนูอะไรดี อ่า ได้แล้วเดี๋ยวไลน์ให้ดูด้วยนะให้พี่ยง
ได้ครับ <laughs> คนนี้เขาเขินกล้องนิดนึง
โอเคเอาฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
คุณพ่อ ครับก็ ฝากงาน ฝาก เติมโปรเจกต์ด้วยครับก็ทุกคนสามารถ donate ได้นะครับแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆของทั้ง 12 คน แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญครั้งนี้ แล้วก็ครับก็ ฝากงานของพวกเราด้วยครับก็
เดี๋ยว
อ๋อยังไม่ฝากงานครับโอเคครับได้ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับจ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 บ
อ่ะพูดถึงเรื่องเพลงเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วก็เพลงใหม่ เดียวใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับจริงๆก็ พวกเราก็มีรายการเพิ่งมีรายการท่องเที่ยวครับชื่อ เพิ่งมีทำไมมีคนถามนะครับก็เพิ่งมีรายการท่องเที่ยวครับ ชื่อ Buzzing นะครับก็เพลงเฟียวก็เป็นเพลง theme song ของรายการ Buzzing ครับก็
เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานแค่ไหนบัตซิ่ง
Buzzing อ่ะ สนุกมากครับคือผมอะ รู้สึกประทับใจมากเพราะว่ารู้สึกว่า เกิดมาอยู่ไทยตั้งนานใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่า มันมีอีกหลายมุมมากๆที่เราแบบไม่เคยไป ไม่เคยไปทำไม่เคยไปดูอะไรเงี้ยรู้สึกว่า รายการนี้ทำให้มาได้แบบทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วก็รู้สึกว่าเปิดใจกับหลายๆอย่างมากขึ้นครับ
มีอะไรที่รู้สึกแบบแปลกตาแปลกใจที่สุดสำหรับการไปถ่ายบัสซิ่ง
โหจริงๆไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่แปลกนะรู้สึกว่า เป็นเรื่องใหม่หลายๆเรื่องเลยก็รู้สึกว่าทุกคนต้องลองติดตามดูนะครับถึงจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ่ะถ้าอย่าง EP ที่ผ่านมาอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มาที่สุดเลย
EP ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาเป็นผ้าบาติก
อ่า
ครับ ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่า งานของทุกคนออกมาสวยหมดเลย
อืม
แล้วก็เอาจริงๆ ถ้านับว่าเป็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าสวยมาก
อ่าอ่า
แบบจริงๆของเพื่อนหลายๆหลายๆคนเลยผมรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วก็ จริงๆประทับใจมากๆเพราะว่า ดูแบบเป็นงานศิลปะที่แบบสื่อสารอารมณ์มากๆทุกอันเลยครับ จริงแล้วก็
อ่ะ
ครับตามเลย
เมื่อกี้หนูจะพูดอะไร
ภาพบาติกไปแล้ว
ครับผ้าบาติก
Next EP ไปไหนคะ Next EP
อะไรนะครับ next EP เหรอครับก็ต้องรอดูครับเดี๋ยวมีสปอยเลอร์แน่ๆครับ
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปภาคไหน
อืม ไม่ spoil ดีกว่าครับเดี๋ยวต้องรอดูครับผม spoil ไม่ค่อยเก่ง
แต่สนุกแน่นอน
แต่สนุกแน่นอนครับ
เห็นทะเลหรือว่าเห็นภูเขา
สีอะไรสีอะไร
โห น่าจะ ต้องรอดูดีกว่าครับ
โปสเตอร์ปล่อยไปแล้วเห็นแล้ว
อะไรนะโปสเตอร์ปล่อยมาแล้วเหรอครับ
แต่เรารู้หรือยัง
ครับมันสักพักแล้วนะครับครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆมาติดตามแต่ว่า stage ล่าสุดที่ไปขึ้นมาเนี่ยเห็นเรามีน้ำตา
โหมีน้ำตา
มันยังไงคะวันนั้น
โอ้โหรู้สึกว่าเหมือนร้องเพลงร้อง คือพวกเราอ่ะร้องเพลงมันแบบ โอ้โหต้องเริ่มไงดีอ่ะเหมือนพวกเราตั้งแต่เดบิวต์เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะใช่ไหมแล้วเราก็แบบ จริงๆทั้ง BUS ทั้ง BEUS เลยพวกเราผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วก็ โอ้โหผมร้องแล้วอินมั้งครับไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า จริงๆรู้สึกว่าตอนอยู่บน stage นั้นได้รับความรักจากทุกๆคนมากๆเลยแล้วก็เลยแบบแบบพี่ก็ร้องไห้ปกติก็ไม่ร้องไห้นะแต่ว่าอยู่ดีก็ร้องไห้ครับ
แต่วันนั้นเป็นสายเลยนะ
ตอนนั้นแบบ
<laughs> สายเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็ ไม่ว่าตอนไหนที่ผมไม่โอเคก็ยังมี BEUS ก็ยังมี BUS คอยแบบอยู่ข้างๆผมตลอดก็เลย นี่ผมอาจจะมีร้องไห้บ้างอาจจะมีเหนื่อยบ้างอาจจะมีท้อบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายด้วยความรักของทุกคนผมก็ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปผมก็แบบ มีแรงที่จะ ทำหน้าที่ของผมต่อไปก็หวังว่าทุกคนจะแบบตาม BUS Because of You I Shine ก็จะได้รับพลังงานเหมือนกันครับ
เวลาไปคอนอะไรพวกเนี้ยแบบชาญแฟนๆแบบรอท่อนนี้กันแบบกระหึ่มคอมากเราอยู่บนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ตอนที่เราอยู่บนเวทีนะ
แฟนชานใช่ไหมครับ
ชาญ
โหจริงๆแบบ ผมชอบมากนะแบบ เหมือน ร้องด้วยกันกับแฟนคลับทุก กับ BEUS ทุกรอบที่เราแบบที่เราขึ้นคอนเสิร์ตเลยแล้วก็ เหมือน message ที่เราส่งไปเหมือนได้รับการแบบตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีมากครับแบบไม่รู้ต้องพูดยังไงให้มันแบบดีพอเลยแต่ว่ามัน feeling ที่ดีมาก
BEUS คือใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะถามเลยว่าเมื่อไหร่วงจะออก เป็นไฟ
ว่าโอ้
<laughs> มองหน้ามองหน้า ไกลยังไกลยัง
soon ครับ soon ครับก็มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยไหม
โอ้โหเร็วๆนี้แน่นอนครับว่าคือจริงๆรู้สึกว่า schedule ของเราเนี่ยเดี๋ยวพวกเราปล่อยมาแน่นอนเร็วๆนี้ครับ
แต่เรามีเห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นแบบไหน
ต้องรอดูครับแต่ว่าบอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่ๆครับ
จะเป็นแบบว่าแบบเดียวหรือเป็นเฉพาะคน
ลองเดาดูครับลองเดาดูครับ คือโหถามจี้แล้วผมกลัว spoil เลยเนี่ย
เออ spoil ได้ไหม
โอ้โหไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เดี๋ยว daddy โทรมาใช่ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยว daddy ไม่ดุครับจริงๆแล้ว daddy ไม่ดุเลย
อ่ะ
แต่ว่าเราจะแบบ <laughs> เราจะโลกกันเองครับใช่แต่ว่า
อ่ะล่าสุดเนาะที่เราไป เจอน้องเนยมา
น้องเนยครับใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเห็นเรารู้สึกว่าเราแบบเอ็นดูเยอะมาก
ใช่ครับโดนน้องเนยตกครับจริงๆก็น้องน่ารักมาก จริงๆเห็นน้องผ่านๆเคยแบบติดตามน้องผ่านๆอยู่แล้วรู้สึกว่าน้องน่ารักมากแต่เจอตัวจริงนี่คือแบบโอ้โหแบบใจไปแล้วคือน้องน่ารักมากจริงๆ ก็
ยังไงคะยังไงคะ
คือน้องน่าเอ็นดูมากคือจริงๆแบบ พวกเราพยายามแบบ trick น้องให้หลุดพูดนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องน่าจะเป็นหมีจริงนะฮะ
confirm โดย MarcKris นะคะว่าเป็นหมีแน่นอน
ครับผม
เรายังไงคะเราเอ็นดูเหมือนแบบว่าเป็นแบบน้องสาว
เป็นน้องสาวเลยครับใช่
ไปโดนตกท่าไหนมา
โอ้โห ตั้งแต่น้องเข้ามาก็รู้สึกว่าโดนตกเลยน้องแบบ วอกแวกมาก
ใจเหลว
ใจเหลวนะ
เราจะมีท่าน้องหมีเนยโชว์แฟนๆสักหนึ่งท่าไหม
โอ้โห ถ้าน้องหมีเนยเหรอ
ที่เราชอบอ่ะ
ถ้า โอ้โห
เกรงใจจะเลยกลัวมาร์คเต้น โอเคค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ได้ทำ challenge กับน้องไหมเหรอ ไม่มีทำคู่ยังไม่มีทำคู่กันนะครับแต่ว่าผมเต้นเพลงน้องแล้วนะครับสามารถดูได้นะครับ
อ่า ฝากงานหน่อยดีกว่าค่ะทั้งซิงเกิลเนาะทั้งสามซิงเกิลเลยแล้วก็ BUSSING ด้วย
ครับผมก็ ฝากแค่ไหนแค่นั้น no matter what ครับแล้วก็ฝากแค่น้องชาย Brother Zone นะครับแล้วก็ฝากเพลง ฝากรายการ Buzzing เพลงเฟี้ยวและเพลงเฟี้ยวของพวกเราด้วยครับแล้วก็ เร็วๆนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามีงานมี schedule ให้รอติดตามแน่ๆครับขอรอให้รอแป๊บเดียวครับแต่ว่าอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะรอคอยสิ่งนี้อยู่
นี่ spoil เร็ว
spoil แบบรู้สึกว่าพูดออกมายิ่งใหญ่มากแต่มันยิ่งใหญ่ครับสำหรับมาร์ค
คืออะไรคะแนวไหน
ต้องรอดูครับ โอ้โห ลองถามอลันดูครับวันอาทิตย์ผมว่าอาจจะได้คำตอบดู
โอเคได้เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามาร์คให้มาถามอลันเนาะ
ครับ ครับวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมนะครับ
เอามาที่หน่อยได้ไหมช่วงนี้เราเรียนหนัก
ช่วงนี้เรียนหนักไหมอ่ะช่วงนี้เรียนซัมเมอร์ครับรู้สึกว่า ก็เรียน หนักไหมก็หนักหนักปกตินะแต่ว่าก็มีกำลังใจของทุกคนอยู่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับ แต่ก็ยังเรียนอยู่ครับยังเรียนอยู่ครับ
กำลังจะถามว่าบอกว่าเราวางแผนเวลายังไงหรือเราแบบ keep up ตัวเองยังไง มีพลังทุกวัน
แบ่งเวลายังไงเหรอก็รู้สึกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆแล้วเราเหนื่อยก็พักครับจริงๆเรา ไม่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ มีแบบ schedule ที่แบบชัดขนาดนั้นว่าอ่ะเราทำงานถึงตอนนี้เรา นี่นู่นนี่ตอนนี้แต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเราทำจนเราแบบเหนื่อยแล้วเราก็พัก
อืม
แล้วเราก็ตื่นมาทำงานต่อแล้วก็เหนื่อยก็พักแล้วก็แบบจริงๆก็มีเวลาให้ตัวเองบ้างจริงๆมีเวลาให้ แบบ เวลาส่วนตัวมีเวลาทำงานมีเวลาพักก็ไม่ต้องห่วงครับว่าทุกอย่างโอเคครับทุกอย่าง
ก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะๆเนาะ
ใช่ครับก็ทุกคนก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะมากๆก็ ไม่ยอมแพ้แล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับฝาก BUS Because of You I Shine ด้วยนะครับพวกเราทั้ง12คน ครับ
ไม่ไปไลฟ์
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
มาครับขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ขอภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ๋อโอเคครับได้ครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหมเดี๋ยวยัง น้องไปเดี๋ยวน้องไป